ครับสวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับอาจารย์ปภังกร บุตรดีมีกับ หมอดูไก่น้อยนะครับ ครับคลิปนี้เรามาดูกันนะครับดูดวง ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้ว ดวงของคนที่ตกพึ่งเสือนะครับ ต่อไปเราจะมาดูดวงของคนที่ตก พึ่ง อะไรนะครับเรามาดูกันว่า น้องถุงเงินเขาจะดูดวงให้กับคนดวงที่ตกพึ่งนักษัตรอะไรนะครับต่อจากนี้ไปนะครับ ว่าจะดีร้ายประการใดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในศาสตร์ดูดวงของหมอไก่น้อยนะครับก็ฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมอาจารย์ปภังกร บุตรดีมีนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปให้กับ ทุกๆท่านนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้ ความรู้เกี่ยวกับดวงตัวเลขดวงนะครับคนไหนอยากรู้ว่าดวงตัวเองเป็นอย่างไรนะครับดีร้ายประการใด ดวงของตัวเองไปทำ ธุรกิจการงานอะไรถึงจะถูกโฉลกดวงนะครับก็ สนใจก็ทักแชทนะครับส่วนตัวเข้ามานะครับ เช็คให้ละเอียดนะครับเช็คให้ละเอียดดวงชะตาตัวเองบางคนขยันนะครับขยันผิดดวงทำกี่ปีก็ไม่มีเงินเก็บทำกี่ปีก็ไม่มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับเพราะว่าเราขยันผิดดวงผิดที่ผิดเวลานะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่า เราจะขยันทางไหนดวงของเรา ถูกโฉลก กับธุรกิจการงานอะไรนะครับก็ อยากรู้เป็นการส่วนตัวก็ทักแชทเข้ามานะครับ ทักเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามานะครับ 061-962-0309 นะครับเบอร์โดยตรงของอาจารย์ปภังกร บุตรดีมีนะครับ อ่ะเรามาว่ากันเรื่องดวงต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วดูคนที่ตกพึ่งเสือไปแล้วนะครับต่อไปน้องถุงเงินลุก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  เรามาดูที่ว่าดวงคนที่ตกพึ่งอะไรน้องถุงเงินจะดูดวงให้คนตกพึ่งอะไรต่อไปนะครับอ่ะดูหน่อย จิกมาลูกตกพึ่งอะไรจิกมาดิ จะดูให้ใคร ได้แล้วนะครับ น้องถุงเงินเขาบอกว่าเขาคลิปนี้เขาจะดูให้กับคนที่ตกพึ่ง ราชสีห์นะครับตกพึ่งราชสีห์ เรามาว่ากันดวงคนที่ตกพึ่งราชสีห์นะครับดวงคนที่ตกพึ่งราชสีห์ชะตาดีเต็มดวงหายห่วงอย่าพะวง ลาภจะมีอย่างโอโถงดวงเปรมปีมั่งมีสีศักดิ์ นาดีรักสมมุ่งมาตรชายประสงค์จิตบรรจงเนรมิตเหมือนนึกคิดได้สมหวัง ราชสีห์เป็นบัลลังก์ตกที่นั่งราชสีห์ความโศกีหายนะไม่มาเยือน ฝูงมิตรเพื่อนและครอบครัวสุขถ้วนตลอดปีนะครับเขาบอกว่าดวงคนที่ตกพึ่งราชสีห์ปีนี้ดวงดีนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับคนที่ดวงตกพึ้งราชสีห์นะครับ การงานการเงินการลงทุนอะไรตัดสินใจลงได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องลังเลไม่ต้อง ลังเลเสียเวลานะครับ ค่าดวงใครตกพึ้งราชสีห์ปีนี้นะครับถ้าเป็นข้าราชการการโยกย้ายห่างไกลนะครับมีศัตรูก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับนี่คือดวงตกพึ้งราชสีห์ในตำรามอไก่น้อย นะครับถ้าหากท่านไหนนะครับอยากรู้ว่าตัวเองตกพึ้งราชสีห์หรือตกพึ่งอะไรอยากรู้ชัดเจนนะครับก็ทักแชทเข้ามานะครับเป็นการส่วนตัวนะครับ ทีนี้ คนตกพึ่งราชสีห์นะครับคนตกพึ่งราชสีห์เขาบอกว่าโชคลาภของคนที่ตกพึ่งราชสีห์ปีนี้นะครับ อยู่ในทางทิศไหนลูกโชคลาภถ้าเราจะแสวงหาโชคนะครับหาโชคหาเสี่ยงดวงนะครับ จะไปเอาทางทิศไหนอยู่กับคนลักษณะประเภทไหนนะครับประพันธ์สันฐานแบบไหนนะครับจิกไม้พ่อดูหน่อยอยู่ทางทิศไหนลูกจิกมานะครับจิกมาแล้วนะครับ จิกมาแล้ว โชคลาภ เขาจิกมาแล้วก็คือ อยู่ทางทิศ เห็นไหมครับอยู่ทางทิศเหนือนะครับอยู่ทางทิศเหนือ อยู่ทางทิศเหนือ หรือว่าคนที่เป็นโสดนะครับคนที่เป็นโสด จะเจอคู่ก็อยู่ทางทิศเหนือนะครับถ้าเป็นคนโสดนะเขาบอกว่าคนที่ให้โชคลาภหรือว่าเนื้อคู่นะครับเนื้อคู่เธออยู่ทางทิศเหนือบุญบันดาลช่วยเหลือให้เจอคู่นะครับบอกให้รู้สีเนื้อขาวแดงจิตใจแข็งพูดจาไพเราะรูปทรงเหมาะลักษณะสูงบางนะครับ แววตาดูท่าทางเป็นผู้ดีนะครับมีศักดาวาสนาบารมีการงานดีไม่คุกคีอบายมุขใจคอรักสนุกกระฉับกระเฉงต่อหน้าที่การงานบริวารเพื่อนฝูงมากนะครับนี่คือคนที่ให้โชคลาภนะครับเราจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับก็เจ้ามือนะครับ ก็เป็นคนลักษณะสีผิวขาวแดงสูงบางนะครับอยู่ทางทิศเหนือเอาที่ตั้งของเราที่บ้านของเราเป็นที่ตั้งนะครับ นี่คลิปนี้นะครับนี่คือดวงของคนที่ ตกพึ่งราชสีห์นะครับ ถ้าท่านไหนอยากรู้ว่าตัวเองตกพึ่งราชสีห์ไหมตกพึ่งอะไรตกพึ่งเสือ หรือว่าตกพึ่งนาค นะครับตกพึ่งหนูตกพึ่งช้างนะครับอยากรู้นะครับ ตกพึ่งวัวแดงนะครับตกพึ่งแมว ตกพึ่งครุฑนะครับ ถ้าอยากรู้นะครับทักแชทเข้ามาว่าดีร้ายประการใดตกตัวไหนเป็นอย่างไรตก ราชสีห์เป็นอย่างนี้นะครับตกพึ่ง แมวเป็นอย่างไรตกพึ่งครุฑเป็นอย่างไรตกพึ่งวัวแดงเป็นอย่างไรตัวไหนตกตัวไหนที่ดีมากตกตัวไหนที่ แย่มากนะครับในดวงของปีนั้นๆนะครับถ้าคนไหนอยากรู้นะครับก็ทักแชทเข้ามานะครับ เป็นการส่วนตัวนะครับเป็นการส่วนตัว หรือจะติดต่อเบอร์โทร 0619620309 ครับอาจารย์ปภังกรนะครับ คลิปนี้ อาจารย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดแชร์ลงกลุ่มก็ได้นะครับกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามนะครับ ผมปภังกร บุตรดีมีขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ